วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนสภากาชาดไทยโดยพระราชทานเงินดังกล่าวแก่นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยพร้อมพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณและผู้บริจาคเงินบำรุงสภากาชาดไทย และจากนั้นทอดพระเนตรการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งกองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทยจัดขึ้นภายใต้ชื่อ Sea of Love สื่อความหมายถึงทะเลที่ทำให้เกิดความรักความสามัคคีและความภาคภูมิอันเกิดมาจากความกล้าหาญของลูกทะเลแห่งราชนาวีไทยบรรเลงเพลงโดยวงซิมโฟนีออเคสตราวงดุริยางค์ราชนาวีแบ่งออกเป็นสองภาคภาคแรกเป็นการบรรเลงบทเพลงคลาสสิกหลากหลายรูปแบบอาทิเพลง Summon the Heroes ของจอห์นวิลเลียมส์ซึ่งใช้ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก การบรรเลงเดี่ยวเปียโนในเพลง Piano Concerto Number two Opus สิบสี่ ท่อนสาม Rondo Toccata ของนิโคไล คาปุสตินที่ผสมผสานระหว่างดนตรีคลาสสิกและดนตรีแจ๊สด้วยกันอย่างลงตัวเพลงยุทธนาวีเกาะช้างเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนภาคหลังแบ่งการแสดงออกเป็นสององค์ประกอบด้วยองค์ที่หนึ่ง Memories of the Sea ความทรงจำแห่งท้องทะเลรวมบทเพลงที่บรรยายเรื่องราวของทหารเรือเป็นการขับร้องเพลงไทยและเพลงสากลโดยศิลปินรับเชิญและนักร้องวงดุริยางค์ราชนาวีอาทิเพลงรวมใจพักรักชาติราชศรัทธาเพลงลาวคำหอมเพลงรักแท้อยู่เหนือกาลเวลาเพลง All That Jazz องค์ที่สอง Sea of Love and Pride ทะเลที่ทำให้เกิดความรักความสามัคคีและความภาคภูมิแทนความรักและความภาคภูมิใจของราชนาวีไทยถ่ายทอดโดยศิลปินรับเชิญอาทิเพลงหนึ่งเดียวคนนี้เพลงทรายกับทะเลเพลงรักนานๆส่วนเพลงตามรอยความดีและเพลงสดุดีจอมราชาขับร้องโดยศิลปินรับเชิญคณะนักร้องประสานเสียงวงดุริยางค์ราชนาวีนักเรียนนายเรือนักเรียนพยาบาลทหารเรือและนักเรียนจ่าทหารเรือเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเมื่อจบการแสดงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญช่อดอกไม้พระราชทานมอบแก่ศิลปินรับเชิญผู้อำนวยเพลงหัวหน้าวงดุริยางค์ราชนาวีผู้แทนนักร้องวงดุริยางค์ราชนาวีและผู้บังคับกองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพ การแสดงกาชาดคอนเสิร์ตจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อสนองพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยที่มีพระราชประสงค์ให้วงดุริยางค์ราชนาวีบรรเลงเพลงคลาสสิกเพื่อพัฒนาดนตรีคลาสสิกของไทยให้เทียบเท่าอารยประเทศและเพื่อนำรายได้ทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยซึ่งจะนำไปช่วยเหลือประชาชนในโครงการและกิจกรรมต่างๆ